สวัสดีครับ วันนี้ก็ก็มาพบกับผมนายแบงค์ และวันนี้ผมก็จะมา cast ไม่ได้มา cast ดิ ผมก็จะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งครับ ที่จะช่วยรีวิว seed นะก็คือ Mineseeds โอเค แอปนี้ก็สามารถโหลดได้ใน Google Play Store นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บโอเค เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาของมา มาแป๊บแป๊บหนึ่ง เราผมต้องเตรียมของนะพวก กระดาษไหน ผมจะมาเขียน seed ครับ เราอาจจะรอนานหน่อยครับ โอเค นี่ก็ได้ อ่ะ กดกดนั้นปิด เข้าไปดูหน่อยดูหน่อยสิ seed น่าสนใจไหม อืมเจอแบบนี้ เออน่าสนใจทั้งนั้นเดี๋ยวนี่มันก็จะมี seed อยู่นี่ครับ มันจะเขียน seed อยู่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปดินสอแล้วเขียนว่า seed แล้วก็ข้างหลังนั่นแหละครับ เราก็ต้องเขียนตามมันเพื่อไปใส่ตรง seed นะแป๊บนึง โอเค เขียนก่อน อ้าวปากกาทำไมไม่ติด โอเค ติดละ เดี๋ยวเขียนยากเขียนยาก โอเค แล้วก็ออกนะครับ แล้วก็ไปเข้า Minecraft Minecraft ผมรู้ ส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวมันจะมาแก้ เอ ยู Mobile ที เอช นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับเกมเต้น แต่ผมจะไม่เต้นให้ดูหรอก ผมมันกาก ก็เลยไม่เต้นให้ดู ไม่รู้ผมจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ไม่แหลกนะ นั่นไง โอเค ไม่แหลกถือว่าโชคดีไปนะ ถ้าเข้ามานี่ไม่แหลกก็คือ ว่าโหสุดยอด แล้วก็ใส่ตามที่เราเขียนมาเมื่อกี้ด้วย เขียนถูกไหมเนี่ยไม่รู้ เอาไปก่อน แล้วก็เอาแค่นี้แล้วก็ Creative Mode แบบนั้น โอเค ไป ไปเลย Creative World โอเค อาจจะโหลดนานนะครับ บ้านผมเน็ตไม่ค่อยดี Wi-Fi เออ โอเค ไหน เราต้องมาทดสอบนะใช้ได้จริงไหม เออผม <laughs> มันแค่ให้มาแค่รูปภาพนะมันมันไม่บอกนะ ว่าไอ้นี้มันจะอยู่ตรงไหนนะ เราก็ต้องหาเองนะครับ ถ้าที่ดูภาพเดี๋ยวเดี๋ยวคิดภาพ ประมาณหลังๆแถวนี้ ไปไหนมันมันน่าจะไม่ไปไหนไกลนะ ไม่โหลดด้วยฟิงฟิงละ อีกเล่น ปรับสุดยังวะเรา สุดแล้ว นี่สุดแล้วเนี่ย อยู่แถวนี้ไม่ใช่ แบบไม่โหลดนี่สวยเกิน มันใช่เหรอเฮ้ยมันคงไม่มีอยู่ในบ้านนี้ มันโหลดช้าจัง แบบไม่โหลดนะครับ ถ้าไปอีกที่หนึ่งดีกว่าผมออกให้ ผมไปซีด โอ เอ็ม จี อะอะไร โอ เอ็ม จี มันมันมันไม่ชื่อซีดนะครับ โอ เอ็ม จี เซิร์ฟเวอร์นี่เดี๋ยว ผมอัดจะแค่ คน ไป ซีดนี้ใช้ได้แน่นอน ไปมาแป๊กพ้นเนี่ย <laughs> ผมเคยใส่อยู่นะโอ้ยวันนี้ผมก็เป็นหวัดนะครับ ระหว่างรอไม่ต้องใส่ซีโถดเกินนะลดนาน คำรามคำราม โอเคมาไหน อยู่ไหนลาวที่นี่ ที่นี้อยู่ไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ารอซีดโหลดกันดีกว่าค่อยไป ซีดโหลดให้หมดก่อน ผมว่าผมออกดีกว่า อาจจะแป๊กไปบ้างนะครับถ้าผมยังไม่เคยเข้ามาทีผมแค่มารีวิวให้ดูมันมีแอปอะไรแบบนี้ไหมแต่ผมจะลองเข้าซีดที่มันน่าจะเป็นไปได้นะมันจะมีจริงๆถึงปุ๊บไปตรงซีดนั่นเลย ที่นี่มันก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวนะมันจะมีฟาร์มอยู่ โอเค คือฟาร์ม โอ้ นี่แหละ น่าสนใจ แม่งจะเจอไหมวะเนี่ย จริงๆ หนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง แปดหกสองสอง หนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกสองสอง โอเค ไป ออก เออ กูว่าแล้วทำไมค้างๆนะ แม่งไม่ได้เข้าเลย หนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกสองสอง โอเค มาแล้ว เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อืม ค้างนี่ไงครับ ที่ผมบอก ถ้าโชคดีมันก็ไม่ค้าง ถ้าโชคคลิป ถ้าโชคร้าย อ่า ถ้าโชคร้ายก็ อ้าว ได้ด้วยเว้ย จะเชื่อ คุ้มค่าการที่รอมัน มีเสียงอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นเสียงพัดลมด้วยนะ บางครั้งจะมีเสียงทีวีโทรทัศน์ผมอาจจะออกมา หนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกสองสอง โอเค เคสเคลียร์ดิเวิลด์ ขอมีเถิด มาโดนอะไรวะ อ๋อ ปากกา นี่ เฮ้ย มีจริงๆด้วยนี่ครับ นี่แม่ครับ โอเค แสดงว่า ซีดในนั้นก็คือใช้ได้นะครับ แต่เราต้องหาเจอเองนะครับว่าอยู่ไหน นี่ครับ ที่มันปักให้ อ่า อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมมาเล่นบ้างเลย ผมจะเอาซีดพวกนี้มา มาทดสอบเลย กูขึ้นนะ คนดีผม อ่ะ มันปลุกไม่ครับปลุกไม่ติด เออ ผมต้องต้องแบงค์รักโลกครับ ใช่เหรอเฮ้ย ทำไมทำไมมันไม่ติดให้ เนาะ ถ้าเป็นแบบนั้น อยู่ข้างกันไม่ได้เลยใช่ไหม เฮ้ย เยี่ยม ไปละ ดูดิ ในนู้นมีอะไรบ้าง โอ้โห มาถึงก็ไฟไหม้แล้ว มาไหม Holy shit นบ นบ โอ้โห อย่าไหม้กองนะ เฮ้ย อย่าไหม้กอง อย่าไหม้กอง ปั๊บปั๊บดินกบ กบ กบ โอ้โห เหลือเชื่อแม่งไหม้ดินด้วย สุดยอด เหี้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้โห หัวกู หัวกู ทุบไม่ ไม่ เอาให้พังครับ เอาให้พัง โอเค เดี๋ยวดูสิ ทุบในกล่องไม่มีอะไร ก็จะมีเสื้อชุด แล้วก็หมึก แล้วก็เหล็กสอง แอปเปิลหนึ่ง ขนมปังสอง และ และคลิปนี้ผมจะตั้งเป็น ชื่อคลิปว่าคลิปรีวิว seed นะครับ ผมจะไปหา seed ที่มันแบบน่าสนใจน่าสนใจมา อาจให้ทุกคนดูนะ ส่วนนี้ไม่ต้องตกใจนะ มันทำได้ ตั้งแต่เวอร์ชันนู้นมาแล้ว เวอร์ชันศูนย์ จุดสิบ เออ ศูนย์จุดสิบเอ็ด เออ ฟุย เฮียบ้าไปแล้วผม ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นี่ ได้ตั้งแต่นู้นแล้ว นี่ เราแค่กดกดนี่ก็ได้ ไม่ต้องตกใจนะ มันมาได้ไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีอย่างหนึ่งนี่ แต่ว่ามันทำได้อยู่เหมือนกัน นี่แค่นี้ อ๋อ เออเนาะ ไอ้เหี้ยมันได้ตั้งนานอยู่แล้วไอ้เหี้ย ผมก็ลืมไปนะ โทษที โอเค วันนี้ ผมก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย